ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ การทำปุ๋ยนะฮะ ไอ้ปุ๋ยใบไผ่นะครับ คลิปก่อนนะครับที่ผมได้เอา ใบไผ่นะครับ มาใส่ คอกควายนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มย่อยสลายแล้วนะครับผม นะฮะ อันนี้ผมได้เอามาใส่3รอบแล้วนะฮะ3รอบแล้วนะครับผมก็ดูขนาดของปุ๋ยนะฮะ นะครับปูนขึ้นมาโดยทีเดียวนะครับผม เริ่มย่อยแล้วนะครับก็ อีกวัน2วันนะครับผมก็จะมาเอามาใส่อีกนะใส่ให้เต็มเลยนะครับผมข้างๆนี้ นะครับ ผมก็ได้ตัดไม้ไผ่นะฮะ ตัดไม้ไผ่มาล้อมนะครับ ไม่นานนะครับ3รอบแล้วนะครับ พอผมเอามาใส่นะครับทีนี้ ควายนะครับเขาก็จะทำงานของเขาเองนะครับมาขี้ใส่เยี่ยวใส่นะครับแล้วก็จะเป็นการ คุกคีนะครับของไก่นะครับผมเขี่ยนะฮะ นะครับก็จะมีไก่เข้ามาเขี่ยนะครับเห็นไหม นะผมก็จะใช้ระบบธรรมชาตินะครับผม ไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ หาใบไผ่นะครับมาใส่นะฮะมาใส่ ที่คอกนะครับฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น ควายนะครับเขาก็จะไปนอนบริเวณนู้นนะครับส่วนบริเวณฝั่งนี้นะครับเขาก็จะมานะฮะ ขี้ใส่เยี่ยวใส่นะครับก็จะเดินนะฮะเดินเหยียบย่ำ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 นะครับ นะที่นี่ก็จะมีควายอยู่จำนวนประมาณน่าจะ10ตัวได้มั้งครับผม นะ ก็ ใช้วิธีการแบบนี้แหละครับผมเอามาใส่แล้วก็ ควายก็จะทำงานของเขานะส่วนไก่ก็จะทำงานของเขานะครับ ส่วนผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะย่อยสลาย ละเอียดยิบเลยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ อัปเดตให้ดูนะครับสำหรับใครที่มีใบไผ่เยอะๆนะครับผมก็ทำตามผมได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้า ท่านไหนที่มีไม้ไผ่ก็ทำตามนะฮะทำคลิปตามคลิปได้เลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ